พี่เข้าข้างเลย
น้องต้องเดินขึ้นบันไดเมื่อคืน
อ๋อคอนโดใช่ไหมพี่
ลิฟต์ โหแม่งเกิดมาไม่เคยเดิน
<laughs> กี่ชั้นพี่
แม่งแข็งเลยอ่ะ
วันนี้เตะบอลอีก
วันนี้เตะบอลแม่งตะคริวจะขึ้นหรือเปล่า
อ่ะอ่ะ
โมบอกน้องว่า ต้อง
เดินขึ้นคอนโด
วันนี้อาจจะเตะบอลได้ไม่เต็มที่เพราะว่าวิ่งขึ้นคอนโดมา
ตัดกำลังตัดกำลังมาละ
อ่ะแต่ว่า
อ่ะเป็นไงบ้างรองกัปตันสองคน
ความพร้อมไหมคะสีแดงกับสีน้ำเงิน
ครับ
ขิงกันหน่อย
พร้อมเนาะพร้อมมากสีน้ำเงินพร้อมมากครับปีนี้รู้สึกว่านักเตะของเรานี่
ครับ
ดูดีกันทุกตำแหน่งครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ดูดีเฉพาะด้านกีฬาเท่านั้นก็อย่างพี่โป๊ปเคยพูดไว้ว่าหน้าตาก็ดูดี
อืม
กัปตันเราพร้อมมากไหมคะ เพราะว่าร่างกายก่อนหน้านี้เออ
พร้อมครับพร้อมฮะ
พี่โป๊บอกว่าตอนนี้คือฟิตมาก
ครับ
ฟิตมากครับพี่โป๊ปตบวันนี้ผมว่าน่าจะมีสัก หนึ่งหรือสองประตู
นี่ขิงก่อนเลย
สองนาทีด้วยนะ
ผมผมไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะแล้วกันตอนซ้อมก็สี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พี่โป๊ปลง อ่า
แล้วกัฟพอตอนซ้อมเป็นยังไงบ้าง
สีแดงเรา
ประเมินแล้วพอประเมินแล้วว่าเรากับสีแดงเขายังไงบ้างปีนี้
สีแดงผมว่าโอเคโอเคนะครับผมถึงแม้ว่าตัวอาจจะสู้สีน้ำเงินไม่ค่อยได้แต่ว่าเราเล่นด้วยใจเต็มร้อยครับ
ทำไมถึงบอกว่าตัวสู้ไม่ได้คะมีมีใครที่เป็นไป
เพราะคนเตะบอลเป็นจะอยู่สีน้ำเงินเยอะ
อ่า
ใช่ครับ
ไม่จริงครับไม่จริง
อ่าแล้วสีแดงขายอะไรถ้าสีน้ำเงินเขาเตะบอลเก่งเรา
ขายขายใจแล้วกันก็เต็มที่ครับผมเต็มที่เต็มที่ทุกคนต่อให้แบบใครจะ basic ดีหรือไม่ดีก็คือลงเล่นด้วยใจเต็มร้อยทุกคนแน่นอนครับ
อย่างด้วยความที่ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่เราเป็นรอง
อ่าใช่ครับ
เออเป็นไงบ้าง เรามองแล้วมันเป็นยังไงพอมาเป็นที่สอง
ก็ดีนะครับ
ประเมินจากปีที่แล้วค่ะ
<laughs> ก็ดีขึ้นดีขึ้นรู้สึกว่าต้องรู้รู้ว่าตัวเองต้องทำทำอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับผมปีแล้วเหมือนได้ชิมลางปีนี้ก็ได้เหมือนเป็นรองกัปตันแบบเต็มตัวสักทีหนึ่งครับ
อย่างกราฟกังวลกับคู่แข่งคนไหนบ้างในทีมเขา
โหทีมเขาหลายคนหลายคนเพราะว่าจริงๆอย่างที่ผมบอกคือสีน้ำเงินเขาเตะบอลเป็นค่อนข้างเยอะเราก็เลยเอออาจจะหวั่นๆหน่อยแต่ว่าก็นั่นแหละเต็มร้อยครับ
อ่าแล้วพี่ก้าวกังวลกับทีมนี้คือใครบ้าง
กังวลกัฟเลยฮะ
แล้วก็ถึง
นี่ตัวแบกของทีมสีแดงเลย
ไม
อ๋อ
่
จริงๆนี่คลาสบอลระดับเดียวกับพี่เกรซเลยนะฮะกัฟอะจริงๆ
เอ้ย โอ้ อยู่สีอะไรเนี่ยพี่อยู่สีอะไร
พี่มันผสมมาเลือดผสม
อ๋อสองสองโอเค
ใช่
แสดงว่าทางเกมก็ต้องประกบ
ประกบฮะประกบฮะแต่ผมอาจจะเล่นเกมลุกผมอาจจะไม่ได้ประกบน้องอะไรแต่ผมฝากฝากฝังทีมไว้แล้ว
ครับ
อ่า
ว่าให้ประกบน้องเยอะ
อืม
บอกใครเป็น
ๆให้เข้าให้หนัก
แต่ผมไม่ได้ลงนะ
เออใครใคร
ๆเอาละ เดี๋ยวพี่ให้พี่ป๊อปปี้
อ่าได้ได้
แกเพิ่งหายเจ็บมา
ได้ครับ
เอ๊ะ
อ่ะ
ปกติแล้วถ้าเวลาจะออกกำลังกายหรือดูแลสุขภาพเรายังไงคะแต่ละคน
ผมเหรอฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ให้อยู่กองก็ยกเก้าอี้ฮะยกโต๊ะบ้าง
เป็นสวัสดิการ
ช่วยทีมงานยกไฟบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสวัสดิการ
อ๋อเมื่อวานก็
ครับผม
แล้วเมื่อวานก็คือซ้อมมาแล้วฟิตร่างกายมาแล้ว
ซ้อมมาซ้อมเต้นครับ
ซ้อมเดินด้วย
ช่วยเรื่องบรรท้าย ใช่
ครับของผมก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วกันนอนเยอะๆนอนให้ครบครับผม
อ่าแล้วนอกนอกจากเอ่อเตะแล้วมีโชว์ด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
โม้หน่อยค่ะจะได้ดูอะไรบ้างคะ
ก็ หลังจากบอกได้แล้วเนาะก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วก็เป็นเป็นโชว์ที่ทุกคนตั้งใจซ้อมกันมากๆจะมี
ใช่
grand opening ทั้งสามสิบสามคน
อืมเยอะมาก
ของน้องๆก็เป็นโชว์ที่แบบว่ามีทั้งน่ารักเป็นโชว์กลุ่มรวมแล้วก็เป็นโชว์กลุ่มแยกมาเราก็จะได้เห็นความน่ารักตามสไตล์ฮะว่าเขาจัดประเภทไว้ว่ากลุ่มนี้เป็นแบบผมกลุ่ม
ครับ ใช่ครับ
Storm อย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเป็นแบบว่าขายแบบท้ายพายุ
อ่าพายุไหนขอดูเอวพายุหน่อย
เออ
นี่นี่
ไม่เห็นเลยสิพี่ก้าวพี่ก้าวไม่เห็นเลยสิ
ครับพอพอพอครับเปลี่ยนเรื่อง
เราเราทำ
เก็บไว้ดูเก็บไว้ดูในงานเก็บไว้ในงาน
ขายโชว์ half หน่อยขายโชว์ half
ของผมจะไปอยู่ช่วง Half Time Show ครับผมก็จะมีเอ่อมีลิงอ้อมมีพี่โบเมลดามีพี่อเล็กซ์แล้วก็พี่พลด้วยแล้วก็มีพี่เจมมาอีกแล้วก็มีอีกหลายๆคนครับผมก็จะอยู่ช่วงระหว่างพักครึ่งเล่นกีฬานะครับผมทุกคนก็โชว์อลังการเต็มที่แน่นอนครับผม
อย่างปีนี้สีแต่ละสีคาดไว้ว่ากี่ลูกดี
ต่อเวลาไหมเอ่ย
ต่อเวลาไหมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือมีจุดโทษ
เราเตะไหมเราเตะไหม
เราซ้อมยัง
อะไรนะ
เราเตะไหม
เตะน่าจะเตะนะครับผม
ปีที่แล้วเราเข้าไหม
เข้าครับผมเข้าเข้า
อ่า
อ่า
ทุกปีเข้าทุกปี
พี่ก้าวล่ะพี่ก้าวล่ะ
ปีที่แล้ว
จบไหมจบเมื่อกี้ก็เลยก็ได้ฮะ
เอาเหรอ
ไอ้แต่ว่าปีเห็นว่าปีนี้เนี่ยจุดโทษเขาจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยไม่รู้ว่าบอกได้หรือยังก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับผม
ครับ
แล้วแล้วถ้าทีมไหนชนะแม่ผู้จัดการทีมเรามีอัดฉีดไหมหรือว่า
ไม่เดี๋ยว
ยังยังยังไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันนะฮะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในห้องซ้อมอ่ะเดี๋ยวจะไปขอแล้วกัน
อ่า ครับ
อาจจะแบบว่าขอหมูกระทะสักมื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจแล้ว
อืม
เตรียมไหมคะ
ลูกละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บอกว่าเตรียมไหมคะว่าถ้าสมมติพี่ก้าวยิงเข้าจะมีท่าอะไรพิเศษไหมไมกี้เขาบอกว่าเขาจะเต้นเพลงของพี่อแมนด้า
นี่
เออพี่ก้าวมีไหมคะ
อ๋อ ในกราฟโชว์ดิ
<laughs> โชว์อะไรพี่
เอาทีละคนสิเอาพี่ก้าวก่อน
ผมไม่มีท่าฮะเอายิงให้ได้ก่อนแล้วกันครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของ
แล้วค่อยคิด
feeling ฮะ
อ่
อ่า
แต่อาจจะไปแบบว่าไปดีใจกับแฟนๆแล้วก็ดีใจกับเพื่อนร่วมทีม
า ครับ อืม
อ่ะพี่กัฟเหรอคะถ้ายิงเข้าจะมีท่าไหมคะ
ยังไม่ได้คิดครับก็เดี๋ยวรอดูครับผมรอให้ยิงเข้าก่อนเหมือนพี่ก้าวเดี๋ยวว่ากัน
ปกติเขามีท่าแต่ปีนี้ผมแย่งชิงสมิธมาอยู่
อ๋อใช่จริงๆจะจะมีสมิธจะมีสมิธแบบคอยช่วยคิดท่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยเวลายิงเข้าหรือว่าสมิธยิงเข้าอะไรแต่ว่า
อ๋อ
ครับ
ปีนี้โดนดึงตัวอยู่สีน้ำเงินก็อาจจะต้องดีใจคนเดียว
นึกว่าจะเต้นแบบ นึกว่าจะเต้นแบบน้องไมกี้
ไม่ไหวไม่ ไหวให้น้องเต้นแล้วกัน
ให้น้องเต้นแล้วกัน
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ขอบคุณแฟนๆที่ติดตาม
ขอบคุณแฟนๆเลยค่ะที่เข้ามาแบบร้อนก็มา
ก็ขอบคุณแฟนๆนะฮะก็พวกเราตั้งใจซ้อมกันมากๆเพื่อวันนี้โดยเฉพาะก็อยากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศที่สนุกสนานของพวกเราแล้วก็เราก็อยากเห็นบรรยากาศที่สนุกสนานของแฟนๆที่มาร่วมเชียร์พวกเราวันนี้ไม่ว่าจะแบบเดินทางมาจากต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรเรารู้สึกขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยว
ใช่ ได้ครับ
จบภารกิจแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สแตนครับ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบยอมสละเวลามาร่วมสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันในวันนี้นะครับผมก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ยังไงก็ฝากทุกคนเชียร์พวกเราให้กำลังใจพวกเรานักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับ
อ่ะ insert จ้า
ขอบคุณมากครับ